ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็มาดูข้อนี้เป็นข้อสบายๆนะครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อเชิง concept นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ คนไหนอยากลองทำก็กดหยุด stop ดู ก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะครับที่ YouTube นะครับ สามารถกดหยุด stop <laughs> ดูโจทย์ได้นะครับ ก็สบายๆครับ ไปดูโจทย์กันก่อนนะครับ A particle นะครับ A particle เนาะ เขียนผิด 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 particle นะครับ travel along the straight line the constant acceleration ตัวนี้สำคัญนะครับ constant acceleration เราจะใช้ไอ้สมการที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่สมัยมัธยมปลายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาพิสูจน์อีกที ใช้ไอ้ตัวแปรแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เมื่อ s มีค่าเท่ากับ 4 ฟุต v มีค่าเท่ากันกับ 3 และเมื่อ s มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ v มีค่าเท่ากันกับ 8 นะครับ Determine the velocity ของฟังก์ชัน ทุกท่านครับ โจทย์ต้องการให้หาครับว่า v นี้ v นี้ v นี้อยู่ในรูปอะไรสักอย่างกับ s ครับ อยู่ในรูปอะไรสักอย่างกับ s นะครับผม อยู่ในรูปอะไรสักอย่างของ s ดังนั้นเราก็มาหากันดีกว่าครับ การที่เรามีความเร่งในคงที่นี้ ผมก็เลยรู้ว่า เอ๊ะมันจะไปยากอะไร โจทย์ต้องการหา v นะครับ โจทย์ต้องการหา v ที่อยู่ในลักษณะของ s เลยกลายมาเป็น v ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ v 0ครับ ยกกำลังสองบวก 2a ที่เป็นค่าคงที่ให้เป็น ac และก็ไปคูณอยู่กับครับ ไปคูณอยู่กับ s ลบ s 0ตำแหน่งของนะครับ ตำแหน่งของเวลามีค่าเท่ากับ v 0โอเคล่ะ ดังนั้นครับ โจทย์ต้องการหาสิ่งหนึ่งก็คือการหา v ให้อยู่ในรูปของตัว s การหา v ให้อยู่ในรูปของตัว s เราแทนค่า v ที่รู้ v 0ที่รู้กับ s 0ที่รู้ก็ได้แล้ว แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือเราไม่รู้ไอ้ตัวความเร่งที่เป็นความเร่งคงที่นี้มีค่าเท่ากันเท่าไหร่ ทุกท่านครับ อย่าไปตึงอย่าไปกลัวนะครับ อย่าไปตึงอย่าไปกลัว เพราะเรารู้ครับ เรารู้จากความรู้ความสามารถของเราจากตัวเงื่อนไขที่โจทย์บอกมา โจทย์บอกว่าเมื่อตัว S0 นี้มีค่าเท่ากันกับ4ฮะ v มีค่าเท่ากับ 3 ฟุตต่อวินาที 3 ฟุตต่อวินาที อีกตัวหนึ่งที่เขาบอกมาก็คือ s มีค่าเท่ากันกับ 10 เมตรครับอ่ะ10 ฟุต 10 ฟุต 10 ฟุต ลูกอมฟุตฟิตนะครับ 10 ฟุต ตอนที่ v มีค่าเท่ากับ 8 ฟุตต่อวินาที ดังนั้นไอ้ตาลออกมา 2 ตัวนี้ทำให้เรารู้แล้วล่ะครับว่าไอ้ตัว a นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อย่าลืมนะครับว่าการที่จะหาอะไรกำหนดก่อนให้ฝั่งทางขวามือเป็นบวก v ยกกำลังสองครับมีค่าเท่ากับ v 0ยกกำลังสองบวก 2 ac s ลบ s 0แทนค่าลงไปครับทุกท่านครับ แทนค่าลงไป v ตัวนี้เราต้องการหา ac เลยกลายเป็น 8 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 3 ยกกำลังสองบวก 2 ac ห้อย c เนื่องจากอยากให้รู้ว่าเป็น constant เป็นค่าคงที่ AC ออกมาเลยกลายเป็น F 10ลบ4ดังนั้นตัว AC ออกมาเลยมีค่าเท่ากับครับ 4.5 นะครับ 4.583 ฟุตต่อวินาทียกกำลังสองฟุตต่อวินาทียกกำลังสองได้ตัวนี้ออกมา ได้ AC ออกมาเรียบร้อยแล้ว สบายนะ สบายแล้ว ดังนั้นสมการของเราที่โจทย์ต้องการหา คือต้องการหา v ที่อยู่ในรูปของ s เรียบร้อยแล้วครับ v ที่อยู่ในรูปของ s เรียบร้อยแล้ว ขออภัยครับ ผมเลยไปกันต่อครับ ไปต่อไปต่อ ผมเลยไปบอกว่า ดังนั้นการที่คุณอยากได้ว่า v อยู่ในรูปของ s นั้นเป็นอย่างไร ผมก็จะหาให้คุณได้ณบัดนี้ ผมก็บอกว่าท้ายที่สุดแล้ว v ยกกำลังสองนั้นครับ ให้ฝั่งขวามือเป็นบวกเหมือนเดิมเนาะ v ยกกำลังสอง มันมีค่าเท่ากับนะครับ v 0ผมขออนุญาตใช้ของตัวที่ผมรู้ ผมขออนุญาตใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวที่เป็น 3 ยกกำลังสองบวก 2 ครับ a คือ 4.583 อยากได้ไอตัวที่นะครับตัว s นะครับ v กับ s ลักษณะใดเลยกลายเป็น f ลบนะครับ s 0ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือ 4 ครับ ตัวนี้คือ 4 ดังนั้นแก้สมการมาจะได้ v ออกมาครับ มีค่าเท่ากันกับ root นะครับ root 9 9.17 s ครับ ลบ 2 27.7 หน่วยออกมาเป็นฟุตต่อวินาที นี่คือตัวที่เราต้องการครับทุกท่านครับ ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันของ v ที่ขึ้นอยู่กับ s นะครับ ฟังก์ชันของ v ที่ขึ้นอยู่กับ s สบายๆครับ ข้อนี้เป็นข้อเช็ค concept แต่บางคนจะงงนิดหน่อย งงเล็กน้อยนะครับว่าไอ้ฟังก์ชันของ v ที่ขึ้นอยู่กับ s นี่มันมีลักษณะไหน ก็เลยเอาโจทย์อย่างนี้มายกให้ดูเพื่อเจอนะครับ เพื่อเจอการหา a ตัวฟังก์ชันตัวหนึ่งขึ้นอยู่กับอะไร ก็ขออภัยพิมพ์ผิดเล็กน้อยนะครับสำหรับ a particle travel along the straight line สบายๆครับสำหรับตัวที่เป็น constant acceleration เจอกันข้อถัดไปดีกว่าครับสำหรับข้อนี้ก็สวัสดีครับ เอามาให้ชมเฉยๆนะ ว่าการหาฟังก์ชันของตัว v ขึ้นอยู่กับตัว s นี้ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับ ไปเจอกันในข้อที่ 17 ครับ สวัสดีครับ